การกุศลผลบุญอย่าให้ห่างจากใจ สิ่งอื่นสิ่งใด จะมีมามากน้อยอย่าลืมบุญลืมกุศล อย่าลืมศีลลืมธรรม ศีลธรรมเป็นสิ่งสำคัญมากเป็นเครื่องประดับน้ำใจ มีศีลธรรมประดับใจจะทุกข์จะจนก็พออยู่พอไปคนเรา เงินเทาะกองเท่าภูเขาไม่มีศีลธรรมภายในใจเลยเรียกว่าอยู่ด้วยความเหือดแห้ง หาความสุขความสบายใจไม่ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจับจดจับจดจำเอาให้ดีนะข้างนอกความธาตุขันธ์ของเราก็มีปากมีท้องมีความจำเป็นมีการเป็นอยู่ปูวายเป็นธรรมดาก็ให้พากันวิ่งเต้นขวนขวายด้วยความสุจริตธรรม แล้วเพื่อปากเพื่อท้องของเรา ทางภายในจิตใจก็ขอให้บำเพ็ญ ไปที่ไหนอย่าลืมคำว่าพุทโธพุทโธนะ คำว่าพุทโธนี่เป็นศาสตร์เป็นคำของศาสดาทุกๆพระองค์ อยู่ในคำว่าพุทโธคำเดียวนี้หมด พอเราว่าพุทโธเท่านั้นกระเทือนถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุเพราะพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วตรัสรู้เล่าหลายครั้งหลายหนหลายองค์หลายท่านมีจำนวนมากมายพอเราระลึกถึงพุทโธคำเดียวตอนนี้ก็เป็นมหามงคลแก่จิตใจของเราอย่างมากทีเดียว อย่าพากันลืมพุทโธนะ ไปที่ไหนจะทุกข์จะจนก็ตามใจอย่าจนจากศีลจากธรรมมีพุทโธเป็นต้นนั่นเป็นของดีนะ พระพุทธเจ้าเลิศเลอก็คือธรรม เป็นเครื่องส่งเสริมพระองค์บำเพ็ญจนได้ตรัสรู้เป็นศาสดาสอนโลกขึ้นมา มีจำนวนไม่น้อย